กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่กันทุกคนกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ช่อง USz Anime ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องอนิเมะที่มีเรื่องชื่อว่าโฉมงามพูดไม่เก่งและผองเพื่อนที่ไม่เต็มเต่งภาคสองนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูภาคหนึ่งเนี่ยก็คลิกที่ตัวไอด้านขวาบนได้เลยนะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็ไปรับชมการสรุปเนื้อหาภาคสองกันเลย เปิดเรื่องมาเนี่ยเราก็จะพบกับโคมิซังที่กำลังงัวเงียอยู่บนที่นอนนะครับและจู่ๆโทรศัพท์ของเธอก็ได้ดังขึ้น เฮ้องอเงียจนได้เรื่องเลย ซึ่งคนที่ส่งข้อความมาเนี่ยก็คือนาจิมินะครับ ภายในข้อความได้ระบุไว้ว่าอรุณสวัสดิ์คุณโคมิ วันนี้ดูหนาวสุดๆเลยเนอะ ทั้งที่เมื่อวานเนี่ยไม่หนาวเลยแท้ๆ จะว่าไปแล้ววันก่อนบอกว่าจะขอยืมสมุดโน้ตน่ะจำได้ไหม อยากให้ช่วยเอามาให้หน่อย มีของขวัญเซอร์ไพรส์จากนาจิมิจังรอไว้ให้ด้วยนะ อย่าลืมเอามานะ งั้นไว้เจอกันที่โรงเรียน bye ซึ่งในซีซั่นนี้เนี่ยก็จะเปิดฉากมาด้วยฤดูหนาวนะครับ พอโคมิมาถึงโรงเรียนนาจิมิก็ได้มาแกล้งเข้าให้เลย โคมิที่ถูกแกล้งเมื่อกี้เนี่ยก็จะหาคนแกล้งบ้างนะครับ ก็เลยซ้อมๆดูนะ พระเอกที่เข้ามาทักทายโคมิก็ทำให้โคมิเนี่ยตกใจอีกแล้ว คนอะไรตกใจง่ายเกิน และเป้าหมายที่โคมิจะแกล้งเนี่ยก็คือพระเอกนะครับ ซึ่งโคมิเนี่ยก็จ้องพระเอกเกิน พระเอกเนี่ยก็งงเลยนะครับว่าโคมิเป็นอะไรนะวันนี้ และโคมิก็ได้เอามือเย็นๆเนี่ยไปแตะพระเอกเข้าให้เลย แต่ก็แกล้งทำเป็นว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้แกล้งพระเอกนะครับ และเพื่อนๆอาจจะดูคล้ายๆว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันดำเนินไปปกตินะ แต่ที่ไหนได้โคมิเนี่ยหารู้ไหมว่ามีชะตากรรมที่โหดร้ายเนี่ยกำลังรอเธออยู่นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าโรงเรียนมัธยมปลายอีตันแห่งนี้ แม้จะเป็นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาที่มีชื่อเสียงภายในจังหวัด แต่วิธีการเข้าสอบเนี่ยก็มีเพียงการสัมภาษณ์เท่านั้น และยังเป็นที่ที่มีแต่พวกประหลาดเข้าเส้นเนี่ยรวมตัวกันนะครับศัตรูตัวฉกาจและคู่รักที่สวนทางกัน สุดท้ายแล้วโคมิจะเอาชีวิตรอดจากสนามรบนี้ได้ไหม และ mission เพื่อนหนึ่งร้อยคนเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่ และนั่นก็เป็นการโปรโมทบ้าบอของนาจิมินะครับนาจิมิก็ได้ถามว่าเอาไอ้นั่นมาด้วยไหม โคมิจึงได้เอาสมุดโน้ตให้กับนาจิมิ และของที่นาจิมิจะมอบให้โคมินั้นก็คือสมุดจดธรรมดาธรรมดาเล่มหนึ่งนะครับ ซึ่งสมุดเล่มนี้เนี่ยก็มีไว้ให้เพื่อโคมินั้นบันทึกมิตรภาพของเธอลงไปนะครับ นาจิมิก็ได้บอกว่าให้โคมิบันทึกมิตรภาพของเธอเอาไว้ในสมุดเล่มนี้ ซึ่งก็คล้ายๆสมุดรวมชื่ออะไรทำนองนั้นนะนะ โดยโคมิได้ยื่นให้พระเอกเขียนคนแรกเลยนะครับ ซึ่งก็ตามมาด้วยนาจิมิ ซึ่งก็เหมือนเป็นการฝึกให้โคมิเนี่ยเข้าหาเพื่อนๆนะครับ นาจิมิเนี่ยหัวใสจริงๆ ซึ่งเพื่อนทั้งหมดที่โคมิมีตอนนี้เนี่ยก็มีเพียง สิบสาม คนเท่านั้นนะครับ ยังขาดอีก แปดสิบเจ็ด คนถึงจะครบ mission เพื่อน หนึ่งร้อย คน ตัดภาพไปอีกทีนักเรียนชายคนนี้ก็มีชื่อว่าคาไทมาโคโตะนะครับ เขาเป็นเด็กหนุ่มมัธยมปลายธรรมดาคนหนึ่งชอบแฮมเบอร์เกอร์ไม่ชอบพริกหยวก เป็นคนที่เก็บกดนิดหน่อยนะนะ กลัวการที่จะคุยกับคนอื่น และไม่ค่อยถนัดกับการเริ่มลงมือทำด้วยตัวเอง แต่ถึงแม้ว่าหน้าตาของเขาเนี่ยจะดูนักเลง แต่เขาเนี่ยก็รู้สึกประหม่ามากๆเลยที่จะต้องถามห้องตัวเองนะครับ เพราะว่าเมื่อครึ่งปีก่อนวันประถมนิเทศเนี่ยคาไทเกิดเป็นหวัดขึ้นมาทำให้เขานอนซมประมาณหนึ่งสัปดาห์ และเมื่อมาถึงโรงเรียนพี่แกเนี่ยก็ประหม่าจนตัวเองนั้นผัดวันมาโรงเรียนจากฤดูร้อนจนมาถึงฤดูหนาวเลยนะครับ และช่วงปิดเทอมหน้าร้อนเนี่ยพี่แกก็ได้ฝึกร่างกายของตนเอง และย้อมสีผมของตัวเอง เพื่อไม่ให้ถูกใครรังแกนะครับ และเมื่อมาถึงห้องเนี่ยพี่แกก็รู้สึกประหม่ามากๆเลย จนหาที่นั่งของตัวเองไม่เจอ จนทำให้คาไทเนี่ยต้องมายืนเท่ๆและทำหน้าจิตๆอยู่หลังห้องนะครับ ซึ่งคนที่กล้าคุยกับคาไทเนี่ยก็คือนาจิมิของเรานี่เอง แต่ก่อนที่นาจิมิจะพูดอะไรไปมากกว่านี้เนี่ยคาไทก็ได้ลากนาจิมิออกไป และกลับมาพร้อมรอยยิ้มที่ดูจิตๆนะครับ เออจริงๆแล้วคาไทเนี่ยตั้งใจยิ้มให้เพื่อนๆนะนะ คาไทก็รู้สึกสงสัยว่าทำไมเพื่อนๆในห้องเนี่ยถึงได้ไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆต่างมาปกป้องคุณโคมิจากคาไทนะครับเฮ้ยสงสัยเว้ยไปดูหน่อยละกัน แม้แต่เด็กเกย์ในห้องเนี่ยก็ต้องหวาดกลัวต่อคาไทอะนะ ซึ่งพอคาไทได้จ้องหน้ากับโคมิจังๆเนี่ยก็กลายเป็นว่าคาไทกลัวโคมิสุดๆเลยนะครับ แต่คาไทก็ได้คิดไปเองว่าโคมิเนี่ยคงอยากจะคุยกับเขาสินะ เขาก็ยิ่งจ้องโคมิเข้าไปอีกนะครับ นั่นก็ยิ่งทำให้ทั้งสองเนี่ยสั่นกลัวกันทั้งคู่เลยนะครับ แต่คนที่มาคลี่คลายสถานการณ์เนี่ยก็คือพระเอกของเรานะครับผม พระเอกที่ไม่เห็นคาไทมาเรียนตลอดปีเนี่ยก็เลยอาสาพาเขาชมโรงเรียนและแนะนำสถานที่ต่างๆนะครับ คาไทจึงได้เข้าใจไปเองว่านี่สินะ พลังแห่งการสบตาทำให้เขาเนี่ยได้เป็นเพื่อนกับพระเอกนะครับ และเขาก็ได้นึกถึงตอนที่โคมิจ้องเขา และเขาก็ได้เข้าใจเองอีกว่านี่สินะที่โคมิกำลังบอกเขา ซึ่งเขาก็ได้ให้ฉายานามกับโคมิว่าโคมิแห่งคอมมิวมาสเตอร์ และเมื่อถึงเวลาเลิกเรียนนาจิมิก็ได้ทำท่า pose ตุ๊กตาหิมะนะครับ พระเอกก็ได้ถามว่านายไม่ได้เกลียดหน้าหนาวหรอกเหรอ นาจิมิก็ได้บอกว่าก็ก็เกลียดแค่ความหนาวนะ แต่หน้าหนาวเนี่ยมันดันมีอีเวนต์สนุกๆเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสแตะเอียะสกี blah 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 แต่พอมาถึงที่จะต้องสอบปลายภาคเนี่ยนาจิมิก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลย แต่นาจิมิก็ได้คิดอะไรดีๆออกนะครับ ซึ่งนาจิมิเนี่ยก็ได้ชวนทุกคนไปติวหนังสือที่บ้านของนากะ เฮ้อจะไปเล่นเกมใช่ไหมล่ะนาจิมิ ตัดภาพไปที่บ้านของนากะนะครับ นากะก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะที่จะมาติวที่บ้านของเธอ แต่ทำไมต้องพายายาไมมาด้วยล่ะ ยาไมก็ได้บอกว่าเราเป็นเพื่อนกันนะทำไมถึงพูดแบบนั้น แต่ในใจของยาไมเนี่ยก็แทบจะเตรียมมีดมาเฉือนนากะเลยนะครับ นากะเองก็เช่นกัน ใครจะยอมให้ม้าดีดกะโหลกอย่างเองเนี่ยเข้ามาที่บ้านของฉันได้ง่ายๆฮะ หลังจากที่เข้ามาในห้องเนี่ยนาจิมิก็หลับเฉยเลย และก็หลับจริงจังด้วยนะเออ ยาไมเนี่ยก็อยากให้โคมิมานั่งข้างๆเธอนะครับ ซึ่งนากะเองเนี่ยก็อยากให้โคมินั่งข้างเธอเช่นกัน เดือดกันจริงๆสองคนนี้เนี่ย นากะจึงได้เปิดการสนทนาด้วยการชวนโคมิเล่นเกม แต่ยาไมก็ได้เข้ามาขัดจังหวะนากะ แต่ไม่ว่าทั้งสองจะทำยังไงเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้โคมิจังสะทกสะท้านได้เลยนะครับ ยาไมเองก็เริ่มเหน็บแนมการแต่งห้องของนากะ ว่าห้องที่มีโปสเตอร์อนิเมะแบบนี้นี่มันการแต่งห้องแบบผู้ชายชัดๆ นากะเองก็ด่ายาไมคืนเช่นกันนะครับ ทั้งสองเนี่ยก็ด่ากันไปมาจนลืมไปเลยว่าต้องมาติวหนังสือกันนะนะ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยโคมิก็ได้เขียนบอกว่าทั้งสองคนเป็นเพื่อนคนสำคัญค่ะ แต่ยังไงก็ยังตัดสินแพ้ชนะไม่ได้อยู่ดีนะครับ ยาไมที่จะหาอะไรมาตัดสินแพ้ชนะเนี่ยนากะก็ได้เสนอการเล่นเกมนะครับ นาจิมิที่ได้ยินว่าจะเล่นเกมเนี่ยก็ตื่นขึ้นซะงั้นเลย และสุดท้ายแล้วคนที่ชนะเกมนี้เนี่ยก็คือนาจิมินะครับ แต่พอจะวัดการแข่งด้วยการสอบเนี่ยคะแนนเนี่ยก็ดันมาเท่ากันอีกซะงั้นเลย ตัดภาพไปวันสอบปลายภาค คุณครูก็ได้บอกให้ทุกคนเนี่ยเอาเครื่องเขียนขึ้นมาไว้บนโต๊ะ แต่ถ้าหากใครทำตกเนี่ยก็ให้ตะโกนบอกนะครับ คุณครูจะเป็นคนมาเก็บให้เอง โคมิเนี่ยก็ดันทำดินสอตกไปหนึ่งแท่งซะงั้นเลย แต่พอเริ่มทำข้อสอบจริงๆเนี่ยดินสอก็ดันไส้หลุดซะงั้น เจ้าตัวเองก็ไม่กล้าตะโกนบอกคุณครูอีกนะครับ เพราะว่ากลัวเป็นที่สะดุดตา พระเอกที่เห็นโคมิไม่เขียนข้อสอบเนี่ยเขาก็ได้มองดูที่โคมิแล้วก็เข้าใจสถานการณ์นะครับพี่แกเนี่ยเลยแกล้งทำของตกและเรียกคุณครูมาให้เก็บดินสอที่ทำตกคุณครูก็ได้เดินมาเก็บดินสอทั้งสองคืนให้กับโคมิและพระเอกนะครับแต่พระเอกที่เขียนผิดเนี่ยก็ลืมเอายางลบมาซะงั้นเลยโคมิเนี่ยก็เลยแบ่งยางลบให้กับพระเอกนะครับคุณครูเนี่ยก็ต้องเดินมาเก็บยางลบให้กับพระเอกอีกนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าทั้งสองเนี่ยเขินกันจนไม่มีสมาธิทำข้อสอบเลยตัดภาพไปวันใหม่โคมิจังเนี่ยก็แต่งตัวเตรียมพร้อมที่จะไปโรงเรียนสุดๆเลยนะครับแต่แต่แต่ว่าพายุไต้ฝุ่นก็ดันเข้าซะงั้นเลยหลังจากนั้นคุณแม่ก็ได้บอกกับโคมิว่าคุณครูเพิ่งติดต่อมาว่าให้อยู่บ้านเพราะมีประกาศแจ้งเตือนพายุไต้ฝุ่นโคมิที่ดีใจได้ไม่นานเพราะคิดว่าเป็นวันหยุดเนี่ยแต่ก็ต้องเศร้าเพราะตัวเองนั้นเตรียมตัวที่จะไปโรงเรียนอย่างเต็มที่เลยโคมิเนี่ยเป็นอะไรที่เข้าใจยากจริงๆและจู่ๆเสียงฟ้าผ่าก็ดังขึ้นนะครับแถมไฟที่บ้านเนี่ยก็ดับด้วยทำให้โคมิจังเนี่ยกลัวสุดๆไปเลยนะครับคุณแม่ก็ได้ขอตัวไปดูเบรกเกอร์ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้มีโทรศัพท์เข้ามาซึ่งก็เป็นพระเอกนะครับที่โทรมาหาโคมิพระเอกก็ได้ถามกับโคมิว่าสถานการณ์ที่บ้านเป็นยังไงบ้างแต่ฟ้าผ่าขนาดนี้เนี่ยก็รู้ได้อย่างดีเลยนะครับว่าโคมิเนี่ยต้องเป็นอะไรแน่ๆเลยโคมิก็ได้ขอให้พระเอกนั้นคุยกับเธอก่อนอย่าเพิ่งวางสายนะครับพระเอกที่พอจะเข้าใจโคมิเนี่ยก็ได้ชวนโคมิคุยนะครับคุณแม่ที่แอบฟังอยู่เนี่ยก็รู้สึกชอบความรักของวัยรุ่นมากๆเลยพระเอกก็ได้บอกกับโคมิว่าช่วงบ่ายเนี่ยไม่มีประกาศแจ้งเตือนคุณโคมิเนี่ยอาจจะได้ไปโรงเรียนตอนบ่ายนะครับตัดภาพไปที่โรงเรียนยาไมตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกกำลังเศร้าเพราะว่าเธอเนี่ยอยากจะแอบดูกางเกงในของคุณโคมิจังซึ่งพระเอกเนี่ยก็ได้บังเอิญได้ยินเข้าพอดีนะครับและจู่ๆยาไมก็ได้คิดแผนดีๆออกนะครับโดยการล่อคุณโคมิเนี่ยให้ไปที่แอ่งน้ำที่สนามโรงเรียนพระเอกก็ได้คิดว่าของแค่นั้นจะจะล่อล่อติดไว้เฮ้ยซึ่งยาไมก็จะแอบดูกางเกงในของคุณโคมิผ่านการสะท้อนของแอ่งน้ำนะครับแต่นาจิมิเนี่ยก็วิ่งเล่นกวนประสาทยาไมไม่หยุดเลยและจู่ๆก็ได้เกิดลมพัดแรงขึ้นแต่นั่นก็ยังทำให้ยาไมเนี่ยไม่เห็นกางเกงในของคุณโคมินะครับพี่แกเนี่ยเลยทุ่มสุดตัวไถลไปกับโคลนและถ่ายรูปซะเลยแต่ว่าโคลนเนี่ยก็ได้เปื้อนโทรศัพท์ทำให้ไม่เห็นกางเกงในของคุณโคมินะครับแต่สิ่งที่ทำให้ยาไมรู้สึกว่ากางเกงในของคุณโคมิเนี่ยไม่สำคัญแล้วก็คือภาพสวยๆที่โคมิเนี่ยยืนดูลุงกินน้ำนะครับตัดภาพไปอีกทีจิอาราอิก็ได้ถามกับชิโนบิโนะและโชโนดะว่าสาวๆในห้องเนี่ยถ้าให้เลือกคบจะคบใครซึ่งคนแรกที่พวกเขาจินตนาการเนี่ยก็คือนาจิมินะครับเดี๋ยวนะนาจิมิมันเป็นผู้ชายนะเว้ยซึ่งก็เป็นอะไรที่ friend zone มากๆเลยนะครับคนที่สองเนี่ยก็คืออากาลิจังนะครับก็ประมาณว่าเป็นสาวโกโก้ไซส์ใหญ่ๆนะทั้งสามคนเนี่ยก็อยู่ไม่เป็นสุขกันเลยคนที่สามเนี่ยก็คือยาไมจังนะครับซึ่งก็เป็นคุณนายที่จุนจ้านแต่ก็มีความน่ารักในตัวนะคนที่สี่เนี่ยก็คือนากาจังนะครับถึงจะดูดุดันเนี่ยแต่ก็มีความน่ารักตอนเล่นเกมนะครับบรรยากาศของนากาเนี่ยดีที่สุดละมั้งเนี่ยคนที่ห้าอินากาจังเรียกได้ว่าเป็นคุณนายบ้านนอกแสนดีเลยทีเดียวคนที่หกเนี่ยมาเครุจังเธอคนนี้เปรียบได้ดั่งเพื่อนเลยก็ว่าได้ให้บรรยากาศมีแฟนเหมือนมีเพื่อนไปในตัวคนสุดท้ายเนี่ยก็คือโคมิจังนะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยกลับจินตนาการไม่ออกเลยซึ่งบทบทนี้เนี่ยคนที่เหมาะที่สุดก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะครับเป็นอะไรที่หวานฉ่ำสุดๆเลยแหละพระเอกกับโคมิเนี่ยซึ่งพระเอกเนี่ยก็เขินจนต้องเออ
え、なんで叫んだの？大丈夫？
ตัดภาพไปอีกทีโคมิที่ได้ดูข่าวคาเฟ่น้องเหมียวเนี่ยเธอก็ได้มาชวนเพื่อนๆที่โรงเรียนนะครับแต่นาจิมิก็ต้องปฏิเสธโคมิไปเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นโรคแพ้แมวส่วนพระเอกที่เหมือนจะตอบตกลงเนี่ยแต่ก็ต้องปฏิเสธโคมิเช่นกันนะครับพระเอกจึงได้แนะนำโคมิลองไปชวนโอเนมิเนะดูซึ่งโอเนมิเนะเนี่ยก็ได้ตอบรับทันทีนะครับตัดภาพไปที่คาเฟ่แมวคาเอเดะก็มาด้วยนะครับโคมิจังเนี่ยก็ชอบแมวมากๆเลยแต่ท่าทีที่เธอเข้าไปหาแมวเนี่ยกลับทำให้แมวนั้นกลัวจนหัวหดเลยนะครับแต่คนที่สนุกกับแมวที่สุดเนี่ยก็คงจะคาเอเดะนี่แหละแต่ถึงแม้ว่าโคมิจะพยายามยังไงเนี่ยก็เข้าหาแมวไม่ถูกเหมือนเดิมและแน่นอนแหละว่าคาเฟ่แมวเนี่ยก็ต้องมีบอสนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าโชโคล่านะครับโชโคล่าไม่ชอบให้มนุษย์มาแตะต้องตัวมากๆและลูกน้องของโชโคล่าก็ได้มารายงานว่ามีมนุษย์ที่น่ากลัวมากๆอยู่ที่นี่ด้วยแหละเดาไม่ออกด้วยว่ากำลังคิดอะไรอยู่ซึ่งพอโชโคล่าได้เห็นโคมิเนี่ยมันก็ได้คิดว่าผู้หญิงคนนี้มีความลึกลับแอบแฝงอยู่แน่นอนหลังจากที่โคมิพยายามจะเล่นกับแมวเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับโชโคล่าจึงตัดสินใจเข้าไปคอเคลียร์โคมิจนทำให้เจ้าของร้านเนี่ยถึงกับตกใจเลยนะครับเพราะปกติแล้วโชโคล่ามันไม่ค่อยเชื่องเหมือนตัวอื่นๆนะครับโอเนมิเนะเนี่ยก็แอบถ่ายซะเลยและโอเนมิเนะก็ได้ส่งรูปโคมิที่ถือโชโคล่าให้พระเอกดูนะครับซึ่งพระเอกเนี่ยเขาก็รู้สึกเสียใจมากๆเลยที่ไม่ได้ไปด้วยซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยพระเอกอยากให้โคมินั้นฝึกการชวนคนอื่นดูนะครับตัดภาพไปอีกทีวันนี้ทุกคนเนี่ยกำลังเล่นเกมฉันรักคุณนะครับซึ่งยาไมที่บอกรักโคมิก็ ไม่สะทกสะท้านอะไรเลย ซึ่งกติกาของเกมนี้ก็มีอยู่ว่าให้พูดว่าฉันรักคุณ ถ้าอีกฝ่ายยิ้มหรือว่าแสดงอาการเขินเนี่ยก็จะชนะทันที แต่ความจริงแล้วเนี่ยยาไมอยากจะให้โคมินั้นบอกรักเธอนะครับ พี่แกเนี่ยก็จินตนาการจนตัวเองนั้นยิ้มออกมาทำให้เธอเนี่ยแพ้ทันทีนะครับนาจิมิที่มาบอกรักโคมิแบบเก๊กคูลเนี่ยโคมิก็เก็บอาการไม่ค่อยอยู่เลย นาจิมิจึงได้ให้พระเอกเนี่ยเป็นคนตัดสินนะครับ ซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยโคมิก็ยังไม่แพ้ การบอกรักของนาจิมิและยาไมเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลเลย นาจิมิจึงบอกให้พระเอกเนี่ยลองบอกรักโคมิดูบ้าง แต่พระเอกเนี่ยพี่แกก็เขินจนบอกรักไม่ได้เลยนะ นาจิมิก็ได้พูดใส่เลยว่ามันก็แค่เกมจะคิดมากไปทำไม หรือทั้งสองเนี่ยมีใจให้กันหรอแต่พระเอกที่ทำท่าเขินก่อนเนี่ยก็ได้ถูกปรับแพ้ไป ส่วนโคมิเองเนี่ยจริงๆแล้วก็เขินพระเอกแบบสุดๆเลยนะครับ ซึ่งในใจของโคมิครึ่งนึงเนี่ยก็อยากให้พระเอกพูด แต่อีกใจนึงเนี่ยก็ไม่อยากให้พูดนะครับ และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต่งซีซั่นที่สองตอนที่ หนึ่งถึงสอง นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยเด้อ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ